ครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องมหาเฮงพาม่วนเอามื้อนี้มาติดตามรับชมรับฟังแนวทาง เนาะของพระอาจารย์ รัฐธรรมนูญเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า เพิ่นไป ขอโชคครับผมสำหรับวันนี้ อยู่ที่ภูมิจอมปลวกวัดกุดแห่ครับผมเนาะที่เคย ได้มาเนาะเพิ่น ได้ แวะเวียนเข้าไป อีกครั้งเนาะก็เลยไปถือว่าไปขอโชคครับผมไปเอาขอโชคขอหมานำภูมิวัดกุดแห่ มาฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อ่าสำหรับแนวทางวันนี้ เนาะก็ให้เป็นแนวทางในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อพี่น้องเด้องวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมครับผมเนาะที่จะถึงนี้เนาะที่ไปที่มา แอดมินก็สิย่อๆให้แล้วกันเนาะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นสำหรับแนวทางตัวเลขที่พระอาจารย์เพิ่นได้มา ก็ไปรับชมรับฟังนำกันบางช่วงบางตอนเด้อพี่น้องเด้อ เนาะฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจครับเนาะให้กับทางช่องที่ได้เดินทาง ไปหาแนวทางเด็ดๆมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องครับผมเอาปู่ชีปะขาว อ่าเพิ่นให้โชคให้มาตัวใด สำหรับวันนี้ไปรับชมนำกันครับผม
สิได้สร้าง ศาลากลางบ้าน
อยู่ไส
ศาลากลางบ้านวัดจุมศรี
วัดจุมศรี
แม่นบ้านจุมศรีอยู่อยู่ข้างหน้านะ
โอ
ก่อนเขาจะเข้าวัดมันสิมีหม่องเดิน
้
มองรถจอด
มองจอดรถ
หม่องจอดรถที่มีต้นมะม่วงสีนี้ข้างหน้ามันสิเป็นต้นมะขามข้างนี้เป็นต้นนี้
โอ้ สิเฮ็ดศาลากลางบ้าน
ก็เลย ศาลากลางบ้านให้ญาติโยมเขา
ครับผม
เพราะว่าเราบ่สามารถที่จะขยายวัดออกมาได้เพราะมีบ้านขันอยู่คุณบ่
อืม
มีบ้าน
มีบ้านคน
มีบ้านขัน
อยู่ข้างหน้า
อืม
เอานี่งวดล่าสุดเด้อพี่น้องเด้อ
ฟังดีๆเด้อ
ล่าสุด
เนาะ
พี่น้อง
ที่เขาไปเห็น เขาไปเห็นแล้วบัดนี้ก็เลย ไล่ไปหาตะหนวด ไล่ไปหาตะหนวดโอ้ตะหนวดเจ้าเห็นคืออาจารย์เห็นบ่ว่าซั่น
อืม
คือสิบ่เห็นอาจารย์ผมบ่ได้เห็นคืออาจารย์เห็นที่ว่าซั่นว่า
อืม
เดี๋ยวสิไล่ไปหาเบิ่ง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 ในไล่ตะหนวดให้
อืม เสียรี่มาแล้ว เดี๋ยวนี้ ส่งเสียงดังเลยเนาะ
อืม
อืม
ครับ
อืม
ถ้าเบิ่งไก่มันสิบ่เห็นถ้าเบิ่งไก่มันสิเห็น
ครับ
นี่ถ้าอาจารย์เห็นนี่อาจารย์
อะไรใส่ไหน
ถ้าซูมเข้าไป เนี่ย มันสิเห็นเลขสามตัวเนี่ยมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง
เลขสามตัว สามตัวคุณบอก
มีตัวหนึ่ง
โอ
ขายเหมือนไว้ใส่
้
บ่พอกัน
บ่พอกัน
โอ้
ขายอะไรไป
เนี่ยกัน ที่เนี่ย
ปลาปลา
ทั่วแท้
อืม
ยังสอง
อืมอืม
เฮียนเพิ่นได้สอง
อืมบัดนี้พอปุ๊บนี่มันเพิ่นก็เลยว่าเอ้าอาจารย์ผมเห็นหมองนี่ว่าซั่นเนี่ย
อ่า
ผมเห็นหมองนี่แต่ว่าอาจารย์เห็นหมองนี่เห็นบ่เห็นเลขเจ็ดเห็นเลขสามเห็นบ่
โอ้ทายทายหมองเดียวแต่ว่าเห็น
เห็นคนละหม่อง
เห็น เห็นคนละจุด
แล้วบัดเห็นคนละจุด
ค่ะเห็นคนละ
ครับ
เรียกกลัวมันหั่นน่ะ
จุดอืมเห็นคนละจุด
อื
อืม
ม
เนี่ยเพิ่นเรียกว่า
อืม
โอ้ยผมเห็นหนึ่งเจ็ดสามนี่อาจารย์ว่าหนึ่งสามเจ็ดว่าซั่นละวัน
หนึ่งสามเจ็ด
อืม
เนี่ยนี่ตัวนี้เราว่าเราเห็นหนึ่งสามเจ็ดแต่อาจารย์เห็นอยู่นี่บัดนี้นี่เด็กเลขเจ็ดเห็นบ่นี่เลขสามเห็นบ่
อืม
เนี่ยถ้าเบิ่งดีๆเนี่ย
อืม
แต่ว่าถ้าขยายมันสิบ่เห็น นี่เลขหาเห็นบ่เมืองเกิงยินเห็นบ่เลขหามันแป้งขางหมูอันนี้เลขหา
อืม
เลขแป้งขางหมูอันนี้เลขเจ็ดอันนี้เลขสามอยู่ข้างล่าง นี่เห็นคืออาจารย์บ่เลขห้าเลขเจ็ดเลขสาม
อืม
นะ
อืม
สันเดีย
เจ็ดหนึ่งสาม
อืม
เออ วันนี้อาจารย์ก็เลยโอ้ อาจารย์เห็นเจ็ดสามเจ็ดสามหาดิอาจารย์
อ่า
เจ็ดสามห้า
อาจารย์เห็นเจ็ดสามหา
อ่า
เนี่ยอาจารย์ก็เลยเขียนไว้
โอ้
เนี่ยของอาจารย์เนี่ย
คือไป อ
อาจารย์เห็นเจ็ดสามหนึ่งกับเจ็ดสามหนึ่งของตาหนวด
ื ม ครับผม
แต่อีหลีของอาจารย์คือเจ็ดสามหา
โอ
เออเจ็ด
พระอาจารย์นี่
้
สามหา
คือเจ็ดสามห้าเนาะเจ้าค่ะเนาะ
แมน เอาแปดสามหาหนึ่งมาแต่ใส่ว่าซั่นเพราะว่าลูกเทียมมันกระสิ เป็นคล้ายๆเลขแปดนะก็เลยน่าจะน้อย
อ่า
อืม
แปดสามหนึ่ง
อืมมันเป็นตรงนี้แต่ว่าบัดนี้ เขาเจ้าเขาเจ้าเรียกว่า มีมีผู้ปรารถนาดีเนาะปรารถนาดีเขาเจ้าว่าโอ้อาจารย์ซั่น
ครับผม
เรียกผมได้มาตลอดนี่เด็กตัวเดียวมาตลอดว่าซั่น
ตัวเดียว
โอ
ตัวเดียวมาตลอดถ้าวิ่งกับวิ่งเลยเด้ออาจารย์ว่าซั่น
้
อืม
ถือมาสิบสองงวดแล้วเด็ก
สิบ
ครับ
วิ่ง
สองงวดแล้ว
เอ่อ
วิ่งยังไม่หลุด
ตัวเดียวเนี่ย
ตัวเดียว
แล้วก็บนพร้อมบนตัวเดียว
บนตัวเดียว
แม่นบนตัวเดียว
อืม
คือตัวนี้เห็นปะ นี่ที่อาจารย์ติ้งไว้นี่อ่าคือแม่เกียบเขียนเรียกว่าวิ่งบนตัวเดียวนี่คือหาอย่างเดียว
ฮะ
อืม
บ่ต้องไปเล่นล่างเล่นหาอย่างบนอย่างเดียววิ่งถ้าอยากวิ่งอ่ะ วันนี้มันเลยมาถือเลขอาจารย์เด้เจ็ดสามหาเด้
อืม
โอ้ครับผม
อืมมันก็เลยมาถือเลขของอาจารย์
อืม
เลขของตะนวนเจ็ดสามหนึ่งบัดหามันเนาะเพราะว่าตะนวดกับอาจารย์มัน
อ่า
มันชอบชอบสิประเภทนี้
อืม
มันสิชอบชอบประเภทนี้ ทีนี้อาจารย์ก็เรียก
อืม
เอาไม่เก็บเขียนไม่ก็ได้เขียนไม่ดีกว่า
อืม
มันสิดีกว่า ถ้าเรียกของอาจารย์มันสิมีเจ็ดสามหนึ่งกับเจ็ดสามห้า
อ่า
อืมเพิ่นก็ว่าให้วิ่งบนตัวเดียวคือหา แค่นั้น อืม
อืม
บัดนี้
เจ็ดสามหนึ่งเจ็ดสามห้า
แมนเจ็ดสามหนึ่งกับเจ็ดสามห้ามีแค่นี้ของอาจารย์
ครับผม
เนี่ย
ก็คือเห็นอยู่ในจอมปลวกเนาะ
เอ่อเห็นได้จอมปลวกแต่เฮามันจังไดล่ะคือโอ้โทษโทษโทษ เอาเดี๋ยวเขียนใหม่ให้ก็ได้
ออกโอเค
เอาสีแดงเนาะมันค่อย มันค่อยสีแรงดีดเออ
แดงมันจะออกบ่บ่กันเนี่ยถือมาถือไปจักออกบ่ออกนี่นะ
เออ
บ่ออก
เอามันบอกออกอีหลีแม่
มันบ่บ่ออกว่าตัว
เอา
ก็ลองกันเถอะค่ะสีน้ำเงิน
นี่บ่
เอาสีน้ำเงินก็ได้
หลายอันใช่ไหม จะได้สีออกไหมแต่สีดำออกแน่นอน
อืม
เออชัดเลยบานฟ้า
อืม
อืม อืมโอเคเลยพี่น้อง อ่าแล้ว หาแนวทางนะพี่น้อง
นี่เนาะ คือ ของอาจารย์อีดีมันจะเป็น
หมดที่แล้วตัวเดียวก็ศูนย์
อืม
แค่นี้ของอาจารย์นะ
อืมครับผม
ของอาจารย์มันสิมีแค่นี้ เอาที่ลายเส้นพร้อม
อืมแย่
แล้วเขาก็เลยบอกว่าเอาเขียนจังหน่อยเนาะ
<laughs> อ่า ครับ
อ่า
วิ่งบน ตัวเดียว
อืม
วิ่งบนก็คือ หาตัวเดียว
อืมหกหน่วยนี่ผู้ใด
อ่า
เนี่ยตัวนี้ผู้ใดอยากวิ่ง
ลอกค่อย ของข่อยจัดมาหลายตัว
อืม
ผู้ใดสายรูดสายวิ่ง
น้อย
เออผู้ใด
เพิ่นก็ว่าของเพิ่นบ่ทันได้หลุดจักเที่ย
โอ้สิบสอง
สิบสองงวด
ครับผม
สองว่ะอื
งวดบางกี้นี่มันเจ็ดสองถ้าจะมาให้สองสองเทียสองสองสองงวดเลยติดกันเลย
ม
อ
มันก็ออกืเจ็ดสองเจ็ดสองมัน
ม ครับผม
อืม แต่บัดงวดนี้
อืม
เจ้าเลยว่าโอ้อันห้าเป็นบุญบารมีละวาน
ครับผม
บัดห้า อ่า เอฟ ซี เพิ่นอยากวิ่งว่าซั่นอาจารย์ว่าซั่นแล้วมันมาตรงตัวนี้เด้
อืม
สามหาก็ได้หาสามก็ได้
ครับผม
แต่อย่าลืมบัดนี้อาจารย์มีขอขอขอแนะนำ
อย่าอย่าลืม
แนวแน่แนว แนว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  อยู่กุดแฮ
ครับ
มันเคยออกเจ็ดหนึ่ง
อืม
แล้วก็มาออกเจ็ดสองงวดเนี่ยมันก็กิน
อืม
โอ
ที่จริงมันต้องออกเจ็ดหนึ่งก่อนแล้วก็มาเจ็ดสองมันมาออกเจ็ดสองแล้วมาออกเจ็ดสองเห็นบ่
้ อ่าเจ็ดสองมาสอง้
โอ
บัดนี้
เทือ
งวดที่สามของกุดแฮจะเป็นสามเจ็ด
เป็นสามเจ็ด
แม่นจะเป็นสามเจ็ด้
โอ
จำจำได้ก้อนชีพนะ มันจะเป็นเจ็ดหนึ่งสองเจ็ดสองแล้วก็มาสามเจ็ด
อืม
ครับผม
อืม ก็ลองเบิ่งนี่เจ็ดสามสามเจ็ด
อืม อ่าก็อยู่ในนี้แล้ว
มันอยู่ในนี้อยู่แล้ว
อืม
บัดนี้เลขล็อกเขาเจ้ามันก็มาตรงหมดอยู่นี่
โอ้
อ่าเลข
<laughs>
สิบห้าโตก็ตรงหมดเลยเข้าหมดเลย
อ๋อเข้า
ครับผม
เขาเจ้าถือทุกงวด
มาหมด ถูกทุกงวดเนาะเจ้าค่ะ
แต่ว่าสิบห้าโตเจ้าเงินมาใส่ห้ามว่าถือเนาะแต่ว่าเขาเจ้าถือทุกงวดอีหลี
<laughs> ครับผม
สิบห้าตัว
เลขสิบห้าตัว
อืม
เขาเจ้าเขียนอายุจันกับบ่อยาก
อืม
เอาให้ เพราะว่ามันเป็นส่วนของเขามันเป็นส่วนของเฮาเนาะ
ครับ
เจ้าค่ะ
อืม
เป็นของเฮา ก็คือตัวนี้
นี่แหละ
สันเด็กกลัวมันนะเอาก็ลองพิจารณาเบิ่ง
ครับผม
แต่หลังจากที่ ได้มาแล้วกับกับฝันดีอยู่เด้ ฝันดีแต่ฝันบ่มีคนตายด้วยวัน
อืม
โอ้เมื่อกี้ศูนย์มาจริงๆ
โ
อุ้ย
เนาะ
น
ฝันว่าคน อุ่นหนาฟ้าคั่ง
อุ่นหนาฟ้าคั่ง
แม่นอุ่นหนาฟ้าคั่ง เป็นที่เฮาคือจะไปเฮ็ดงานไปเฮ็ดหยังไป อยู่เป็นฆราวาสเก่าอะนะ
เจ้าค่ะ
ไปพบหมู่เก่าๆไปพบหมู่นะ
ตัวเก่า
อืมเงินสิบ่ออกตัวเก่าบ่ซั่นเนาะ คือแต่อันก็บ่สามารถฟันธงได้
<laughs>
เจ้าค่ะ
คือบ่คือจังนอนตายเอกเลขคือสมัยก่อนเนาะคือจุ่มซีนที่งวด
เนาะ อืม
ครับ
ที่แล้ว
ครับ
อืม
อาจารย์ถึงฟันธงว่ามันมีศูนย์แน่ๆ
เนาะ
อ่า
จังได๋มันก็ต้องมีศูนย์
ศูนย์มา
พอตายเจ๊เจ๊
แน่ๆ อืม จนย่างข้ามศพไปหาปู่ชีปะขาวงวดที่แล้ว
อืม
อู้มันบ่แน่บ่มันจะ บ่คิดว่าสิออกศูนย์สามเพราะว่าอาจารย์ลั่นว่าจะว่าสิมี ฉลองวันที่สาม
วันที่สาม
ครับผม
เออเนาะตอนแรกๆที่พากันเข้ามาฉลองวันที่สามบัดเข้ามากันมาเลื่อนไปวันที่สี่
แม่นครับ
สี่
แม่นมาเลื่อนไปวันที่สี่สาเหตุก็คือวันวิสาขบูชาที่เป็นวันพระไง
อืม อืม
อืม
พระผู้ใดเขาก็บ่มาสามารถมาได้
เจ้าค่ะ
ต้องอยู่วัดไผ
อ่า
แม่น
วัดมัน ก็เลยเลื่อนไปก็บ่คิดว่าสิแล่นพลอดมาสู่
เห็นว่า
คักๆเนาะ
<laughs> อืม
เอาบ่เป็นหยังงวดนี้ก็มีแค่นี้
ครับผม
อ่า
ญาติโยม
อืม
แนวทางหน่อยๆของอาจารย์นี่แหละ
เป็นบุญบารมี ในสิ่งเหล่านี้ถ้า เข้าเนาะ
ครับ
อาจารย์ก็บ่ได้ หวังเยอะแยะกับมาซอยกัน คือปรารถนาก็คือสิสร้างอันนั้นนะ พญานาค
อืม
อยู่วัดจุมศรี อยู่วัดจุมศรีเพราะว่าอาจารย์ก็สิไปไปมา
ครับผม
ไปมากเพราะว่า เฮาเฮ็ดหยังค้างคาไว้ มันก็หาบมรณภาพไปมันก็ดูบ่ดีแม่นบ่
เจ้าค่ะ
อืม
เฮาศาสนา อาจารย์บ่ได้อุตริขอโทษ
อืม
ศาสนาก็สิมาเกิดอีกแล้ว นะสมาเกิดเพราะว่ามนุษย์คนเฮาเนี่ย
เจ้าค่ะ
เวียนว่ายตายเกิด
อืม
คือจังพระพุทธพระสัมมาพุทธเจ้าเฮาน่ะห้าร้อยชาติแม่นบ่ห้าร้อยชาติ ห้าพัน ชาติของเพิ่นกว่าสิได้มาเป็นพระพุทธเจ้า เฮาคือกัน
อืม
เวียนว่ายตายเกิดทั้งนั้น ถ้าเฮาเฮ็ดหยังบ่แล้วก็สิกลับมาสร้างคือเก่าหั่นตัวนี่มันบ่แล้ว
อื
เฮ็ดจังได
ม
เอาจังซั่นล่ะญาติโยมเอาสาธุขอบคุณขอบคุณหลายๆมาแวะมาเวียน
ครับผม สาธุสาธุครับผม